สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยว Nikko หนึ่งวันกันค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีอาซากุสะค่ะ เราจองรถไฟของโทบุไว้เพื่อนั่งไปยัง Nikko ค่ะ มาแล้วค่ะ รถไฟที่เราจอง
รถไฟมาแล้วค่ะ
เราจองรถไฟ Riverty Tobu Limited Express ค่ะ นั่งแบบสบายๆไป Nikko เลย
ถึงแล้วค่ะ สถานีโทบุ Nikko ค่ะ
ถึงสถานีโทบุ Nikko แล้ว เราก็จะออกมาขึ้นรถบัสต่อเพื่อไปยังสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ
เราสองคนซื้อ Nikko Pass ผ่านคลุกนะคะ ก็สามารถนั่งรถบัสได้ด้วยค่ะ
Nikko Pass ที่เราซื้อมาสามารถขึ้น World Heritage Bus เพื่อไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆใน Nikko ได้ค่ะ
ตอนนี้เรามาลงจุดแรกแล้วค่ะ ก็คือสะพานชินเคียวค่ะ สังเกตจะเห็นใบไม้เป็นสีแดงเหลืองแล้วเริ่มผลัดสีแล้วนะคะ มุมนี้สวยมากเลย
มาถึง Nikko แล้วที่แรกที่เราจะพลาดไม่ได้เลยก็คือสะพานชินเคียวหรือสะพานศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ สะพานนี้ตั้งอยู่บริเวณประตูทางเข้าศาลเจ้าและวัด Nikko ค่ะ สะพานชินเคียวได้รับการจัดอันดับให้ติดหนึ่งในสามของสะพานที่สวยที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะ สะพานก็สวยแล้วธรรมชาติรอบข้างยิ่งทำให้สวยเข้าไปใหญ่เลยค่ะ มีแม่น้ำใสไหลเย็นอยู่ด้วยบรรยากาศดีมากเลย มาต่อกันที่ Nikko National Park ค่ะ เราจะเดินไปตามเส้นทางนี้เพื่อไปยังจุดท่องเที่ยวถัดไปค่ะ
เริ่มแปลงร่างค่ะ อากาศวันนี้ค่อนข้างหนาว ดีที่เอาหมวกกับผ้าพันคอมาด้วย
และแล้วก็มาถึงสถานที่ถัดไปค่ะ นั่นก็คือวัด Nikkozan Rinnoji ค่ะ วัดรินโนจิ นับว่าเป็นวัดที่สำคัญมากที่สุดของเมือง Nikko เลยค่ะ ใครมา Nikko ต่างก็ต้องมาเที่ยวชมวัดนี้กัน บริเวณรอบวัดเต็มไปด้วยต้นเมเปิ้ล ซึ่งช่วงที่เรามาเป็นช่วงใบไม้กำลังเปลี่ยนสีเลยค่ะ บรรยากาศดีจริงๆ
เรากำลังจะไปศาลเจ้า Nikko โทโชกุค่ะ
เย้
เดินทางกันต่อไปยังศาลเจ้า Nikko โทโชกุค่ะ ที่นี่อยู่ระแวกเดียวกันกับวัดริโนจิค่ะ เดินไปไม่ไกลเลย ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นสุสานของผู้นำซามูไรที่โด่งดังก็คือโทกุกาวะอิเอยาสุ ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นค่ะ
ตรงนี้คือ Five Story Pagoda นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าความสูงเท่ากับโตเกียวสกายทรีแต่เรากับน้องเดาว่าน่าจะจากพื้นดินมากกว่า เพราะว่ามันดูไม่ได้สูงขนาดนั้นนะคะ ถ้าใครจะเข้าไปดูต้องซื้อ ซื้อตั๋วจ่ายเงินก่อนนะ เราอาจจะดูอยู่ข้างนอกกันนะคะ
ถึงจะไม่ได้ซื้อตั๋วเข้าเจดีย์แต่เราก็ต้องมาซื้อตั๋วเพื่อเข้าไปยังศาลเจ้าค่ะ ด้านหน้าค่ะมีตู้ขายตั๋วด้วยทันสมัยมาก ตั๋วพร้อมแล้ว เราก็เดินขึ้นไปยังศาลเจ้านิโกโทชกุได้เลยค่ะ ศาลเจ้าแห่งนี้มีภาพแกะสลักหลักคำสอนไม่ฟังไม่พูด ไม่ดูสิ่งที่ไม่ดี โดยใช้ลิงปิดหูปิดตาปิดปากเป็นสัญลักษณ์ค่ะ เครื่องรางที่วัดนี้มีเยอะมากเลย มีเครื่องรางรูปลิงด้วยค่ะ แถมเซียมซีก็ยังเป็นรูปลิงอีกด้วย ศาลเจ้าที่นี่กว้างมากค่ะ เราเดินกันต่อจนไปถึงบริเวณประตูโยเมมงค่ะ ประตูเป็นสีทองสวยมากเลย เราจะเดินต่อเพื่อไปดูหอแมวหลับกันค่ะ ที่นี่มีผลงานที่โดดเด่นคือเนมุริเนโกะหรือแมวนอนหลับ ซึ่งผลงานของเขาอยู่เหนือทางเข้าประตูค่ะ ดูหอแมวหลับเสร็จแล้วก็ไปกันต่อค่ะ เราจะไปยังสุสานของโทกุงาวะอิเอยาสุกันค่ะ
ตรงนี้สูงพอสมควรนะคะ แบบว่าหลายขั้นมากๆเลย ดีนะที่ออกกำลังกายทุกวัน ขนาดนั้นก็ยังปวดขา ถึงแล้ว หรือเปล่า ตรงนี้เป็นสุสานของโชกุนนะคะ
ตรงนี้คือสุสานของโทกุงาวะอิเอยาสุผู้ก่อตั้งโชกุนโทกุงาวะ เป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็คือจุดสุดท้ายของการเดินเที่ยวศาลเจ้านิโก้โทโชกุค่ะ
ตอนนี้เราจะไปต่อที่ศาลเจ้าฟุตาระซังนะคะ
ฟูตาระซัง
เอาล่ะค่ะ เดินมากันต่อ เรามาที่ศาลเจ้าฟุทาระซัง เป็นศาลเจ้าเก่าแก่อายุกว่าพันปีเลยค่ะ ที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกในฐานะศาลเจ้าประจำ Nikko พร้อมกับศาลเจ้านิโก้โทโชกุและวัดนิโก้รินโนจิด้วยค่ะ
ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้เขาจะให้เราเดินวนนะคะ ตามลูกศรที่บอกก็คือหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่เข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลองวนตามเขาดูนะคะสี่ สี่ครบแล้วค่ะ
ตรงนี้คือบริเวณด้านหน้าของศาลเจ้าฟุตาระซังค่ะ ด้านในยังคงเดินเข้าไปได้อีก แต่เราต้องซื้อตั๋วเข้าชมศาลเจ้าก่อนค่ะ
เดี๋ยวเราจะจ่ายค่าเข้า สามร้อย เยนนะคะ เข้าไปด้านในกันค่ะ ได้แล้วค่ะ ตัวราคา สามร้อย เยนนะคะ ตรงนี้เขามีห่วงให้โยนนะคะ เขาบอกว่าให้โยน สามห่วงนะคะ ถ้าเข้าห่วงหนึ่งก็จะโชคดีนะคะ ไร้ซึ่งฝีมือ โอเคค่ะ ได้เวลาออกจากศาลเจ้าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันค่ะ ตามไปเลย อร่อยมาก
รสชาติอย่างนี้
นี่เป็นเต้าหู้อ่ะ เดี๋ยวกินเสร็จเราจะเดินทางต่อนะคะ
はい。二つともお持ち帰りで。
เราได้ไอติมโดรายากินะคะ ก่อนจะขึ้นรถบัสพอดีเลยค่ะ เกือบไม่ได้แล้วไหมล่ะ จากไอติมโดรายากิตอนนี้เราอยู่ร้านพุดดิ้งค่ะ คนเยอะทีเดียว
นี่คือร้าน Nikko พูรินเทซึ่งเป็นร้านชื่อดังของเมือง Nikko ค่ะ พุดดิ้งที่นี่เป็นเมนูยอดนิยมเลยนะ ไม่ลองไม่ได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ พุดดิ้งนะคะ สามขวด เราซื้ออะไรมานะชีส
ชีส เออ แล้วก็พุดดิ้งธรรมดา แล้วก็พุดดิ้งที่มันเป็นคลาสสิกพุดดิ้ง
ค่ะ แต่ยังไม่ได้กินนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปสถานีรถบัสก่อนจะได้ไปขึ้นรถค่ะ
ซื้อพุดดิ้งมายังไม่ทันจะได้กิน เราก็ต้องรีบเดินไปยังสถานีรถบัสค่ะ เราจะไปที่คินุกาวะออนเซ็นค่ะ
สรุปเราจะขึ้นรถไฟนะคะ ไปที่ออนเซ็นค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะคะ
และแล้วก็มาถึงสถานีคินุกาวะออนเซ็นค่ะ
ถึงแล้วค่ะ สถานีคินุกาวะออนเซ็นค่ะ ชื่อ มีแก๊งคุณตาคุณยายมาพักผ่อนแช่ออนเซ็นเต็มเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลย ออกมาจากสถานีเราก็เจอที่แช่เท้าเลยค่ะ อยู่ข้างหน้าเลย
ที่คินุกาวะออนเซ็นมีออนเซ็นแช่เท้าและออนเซ็นกลางแจ้ง ที่สามารถเพลิดเพลินกับวิวแม่น้ำคินุกาวะ และทัศนียภาพอันสวยงามของหุบเขา เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนจริงๆค่ะ
สบายมากเลยค่ะ มาแช่เท้าที่นี่ นี่ ดีมากเลย ที่คินุกาวะออนเซ็นนะคะ ที่เปิดอ่านมาก็แบบว่ามีออนเซ็นหลายที่มากเลย จำได้ไหมเคยพาไปคิโนซากิออนเซ็น อันนี้เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ อยู่ที่เมือง Nikko นะ คิโนกาวะออนเซ็นนะคะ นี่ แล้วก็ใครเมื่อยเท้าก็มาแช่เท้าแบบนี้เลยนะ นี่ก็คงเป็น อ่า ทริปสุดท้ายของการเดินทางในวันนี้แล้วค่ะ ก็คือจบที่นี่แหละ แล้วก็เราอาจจะไปเดินดูของดูอะไรกัน แล้วก็นั่งรถไฟนะคะ กลับไปยังโตเกียวค่ะ
นั่งแช่เท้ากันสักพัก เราก็เดินไปดูร้านค้าแถวๆนี้กันค่ะ เจอร้านบามคูเฮนหรือเค้กขอนไม้ ขนมยอดฮิตของญี่ปุ่นด้วยค่ะ แต่ราคาค่อนข้างแพงเลยทีเดียว เราเลยมาจบที่ร้านไอศกรีมใส่บามคูเฮนด้านข้างกันค่ะ
นี่ค่ะ ไอติม จากคาเฟ่ข้างๆนะคะ เมื่อกี้ขนมร้านข้างๆมันแพงมากเลย เราเลยไปซื้อเป็นไอติมแทนนะคะ เย้ เราจะมาชิมไอติมตัวนี้กันนะคะ ได้เวลามาลองชิมไอติมแล้วค่ะ มีสตรอเบอรี่นะคะกับนมนะคะ อืม อร่อยมากเลยอ่ะแล้วมีตัวนี้ด้วยนะ ตัวนี้ขอกัดเลย อืม อร่อยค่ะ ใครมาต้องมาลองนะ นี่คือรถไฟขากลับของเราค่ะ Spacia X ค่ะ ซึ่งเป็นรถที่ดูหรูหรามาก นี่เป็นห้องแบบพิเศษนะคะ เราจองธรรมดานะ แล้วก็จะมีห้องคาเฟ่ด้วย ห้องคาเฟ่ก็จะเป็นแบบว่าต้องจองถึงจะเข้าไปนั่งได้นะคะ ซึ่งมันก็หรูหราเหมือนกันค่ะ แต่อย่างว่ามันแพงเราห้องธรรมดาพอนะคะ นี่ ตัวนี้เหมือนห้องส่วนตัวนะคะ แบบแฮร์รี่พอตเตอร์
ต้องอารมณ์แบบคนมาทำงานอะ meeting
สวัสดีฉันแฮร์รี่ แฮร์รี่พอตเตอร์ รอนวินสลีย์ <laughs> เราจะนั่งแบบ เราจะนั่งอย่างนี้ไปฮอกวอตส์นะคะ อันนี้ห้องประชุมแบบว่าแนว Fantastic Beasts นะคะ ที่ทุกคนมานั่งรวมตัวกันนะคะ แต่นั่นมันยืนเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ ก็พาเที่ยว Nikko จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ จะไปไหนก็คอยติดตามด้วยล่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย